ตั้งแต่วันที่เดินเข้ามาประกวดแล้วก็ วันที่อยู่ข้างใน หนูไม่คิดหรอกว่าการเป็นนักร้องเนี่ย มันจะมี คนที่เขารักและสนับสนุนเรามากขนาดนั้น ทุกๆคนที่ เดินเข้ามาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับหนู แต่จนมาถึงวันนี้ ไม่เคยมีครั้งไหนเลย ที่หนูไม่ภูมิใจ ไม่ดีใจ ที่มีพี่ทุกคนอยู่กับหนู หลายคนบอกว่า ไม่รู้ว่าจะได้มาเจอหรือเปล่าหรือว่า ไม่ค่อยได้มาเจอแล้วอย่างเงี้ย หนูว่าหนู รับรู้ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกัน ทุกคนก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง ให้หนูพูดว่า พี่ต้องมาหาหนูนะ พี่ต้องอยู่กับหนูไปตลอดนะ หนูก็จะไม่พูด ถ้าหนูหนูรู้สึกว่าถ้าหนูรักพี่จริงๆหนูก็ต้องมีความสุขที่พี่มีความสุข พี่อยู่ตรงไหนแล้วพี่มีความสุข พี่ก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้หนูเป็นความสุขของพี่ในวันนี้ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็จะจำวันนี้ไว้ ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าหลายครั้งมาก ถึงแม้จะออกมาจากบ้านแล้ว มันก็ยังมีอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราท้อ เราก็รู้สึกว่าหรือว่าเราไม่เหมาะกับตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็ไปคุยกับคุณแม่นะว่าแบบ ไม่อยากอยากจะไปเรียนต่อแล้วมันเหนื่อย มัน ไม่รู้คือเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเราจะเดินต่อไปจะเป็นยังไง แต่ขอบคุณวันนี้อีกครั้งนะคะที่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้มาทำให้เห็นว่าทำไมถึงต้องอยู่
แต่ว่า เอ็มรับรู้ได้ตลอดว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้เอ็มในวันที่เอ็มท้อหรือว่าเอ็มเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเอ็มพูดเสมอว่า ถ้าไม่มีพี่ทุกคนก็ไม่มีเอ็มวันนี้ไม่มีน้ำในวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้กันที่เอ็มไม่เคย ตลอดเวลาที่เอ็มฝ่าฟันมา ยี่สิบ ปี เอ็มไม่เคยมีคิดไม่เคยคิดว่าจะมีแฟนคลับ ไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาชื่นชอบ เห็นความสามารถเรา วันพรุ่งนี้หรือปีหน้าหรืออีกสองปี พี่อาจจะ คนเรามันเปลี่ยนเปลี่ยนใจกันได้เสมออยู่แล้วอ่ะหนูไม่หนูไม่หนูจะไม่โกรธเลยถ้า พรุ่งนี้พี่จะไม่รักหนูเพราะว่าวันหนึ่งเราก็เคยรักกันวันหนึ่งเราเคยเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างค่ะจริงๆขอบคุณค่ะ
ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา